หลอยหลอยไม่แต่โดนอยู่แล้ว
นี่เราก็ทาจาระบีนะครับ
อะไรอะไรเขาเขาวนกลับวนกลับ
นะครับ เราก็ลูบจาระบี
นี่ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหมดแล้วแหละเอาเยอะนะ
แก๊บรูปหน่อยมันจะได้เร็ว
เอาเผาแล้ว เอาต่อแล้วปุ๊บ กดเขาดีเผา
เออนี่แหละเครื่องตั้งสูงเนี่ยลื้อใส่ลื้อใส่กันเนี่ย
คุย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 กันเอง
<laughs>
เดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวเจ็บ
เรื่องนั่งสูงอย่างเดียวไม่เหรอ
ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวนั้นแหละที่ติดที่หัวหินน่ะ ตัวนั้นแหละตัว
ตัวเดียวกับที่ไปที่ที่แหล่ที่มันเป็นสามร้อยมันเลื่อนขึ้นลงไม่ได้ ขามันตายตัว
ตัวเดียวใหญ่ที่ขายสามร้อย
เหมือนกันเลย
ตัวนั้นแหละสามร้อยเอาตัวถูกไง
ใช่ตัวที่มันเป็นรถเข็นนี่แหละแต่ว่าขาเป็นขาตั้งเหมือนกันแต่ว่าเลื่อนไม่ได้ ล็อก
กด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 ลงให้หน่อยดิ จะลง
ล็อกสี่ตัว
นะครับเราทาจาระบีนะครับสีมุม ทาสีมุมนะครับ ต้องทาสีมุมนะครับ
ย้อนลองดึงล็อกเนี้ยล็อกไหม
เนี่ย
ถ่ายถ่ายคลิปให้เขาดู ไม่ต้องส่งแล้วตอนผมลงมีรองเท้าเนี่ย ถ่ายเองเลย ทำไมไม่ได้กลับอ่ะ
มันเป็นแบบนี้
ต้องมาถ่ายคลิปดูหน่อย ต้องตามแล้วถ่ายคลิปให้เขาดูหน่อย มันมันไม่ได้ไกล